สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการ PKG Gamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Go Kart นะครับ <coughs> นะครับเกม Go Kart เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็จะวันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับการ มือ ผสมนะครับผสมเอารถคันนี้ ซึ่งใช้รถถาวรนะครับ ก็ ก่อนอื่นเราหาตังค์อีก เดี๋ยว อีก 10,000 นะครับ ด้วยการเล่นอันนี้ให้จบนะครับ นะครับ ได้อันนี้ก็จะได้ RP ด้วยนะครับ ก็ เมื่อเล่นไปถึงตรงพวกนี้ก็จะมีไอเทมนะครับ ถ้าเราจุดไฟอันเนี้ยก็คือว่า เหมือนเราไปสำรวจนะ ถ้าเราจุดไฟครบก็จะได้ไอเทมที่ชั้นสูงสูง ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครั้งสุดท้าย 1 2 3 4 5โอ้ยเกือบสุดแล้ว นี่ได้ตังค์ เฮ้ยเกิดพอดีเลยนี่ว่า โอ้ย นะครับ ซึ่งผมสุ่มรถนี่ได้รถถาวรมา คือคันนี้และคันนี้ นะ ก็ ระบบสุ่มก็จะเหมือนฟีฟ่ามาก นี่มี100,000แล้ว ปุ๊บก็ซื้อกล่องฟ้านะครับ 40,000 นะครับ ก็ซื้อมา 20 กล่อง นะ ก็มาเปิด เราก็มาเปิดกันดู เปิดอันนี้นะ ระบบเปิดก็จะเหมือนฟีฟ่านะครับ เหมือนเกมฟีฟ่า เนี่ยเปิด 20 อันแล้ว โห เอ้ย ได้หาว่ามา1คันนะครับ แล้วก็ได้4วัน แล้วก็อันนี้นะครับ 30 วัน โอ้ย อันนี้ 30 วัน ขอถาวรสัก 3-4 คัน นี่ 30 วันอีกแล้ว ถาวร ถาวร เยส ได้รถเต่าถาวรนะครับ แล้วก็รถที่อะไรเนี่ยแต่โปรอะไรเนี่ย เนี่ย G3 30 วันนะครับ ปุ๊บ C1 เราได้ C1 มาแล้ว นะอีกแล้ว ให้ได้ดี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  นะโอ้ยถาวรถาวรมาหนึ่ง นะครับก็เปิดไปแล้ว14อันเหลือ6อันนะครับ ก็จะเป็นการที่คุ้มหรือเปล่านะครับ การคุ้มหรือเปล่าเอ้ยได้30วันคิดได้ครับ ซึ่งอันนี้เปิดได้ถาวร2เอ้ย3คันละ3คันแล้ว แล้วก็ C1 แล้ว เหลือ2อันนะ ปึ๊บเยสอันสุดท้ายได้ถาวรด้วย ก็มา ดูกันได้ถาวร กี่อันนะครับก็อันนี้1แล้วครับ USO เดี๋ยว ดู ทีนี้ ครับได้ UFO แล้วก็คันนี้1 2 3นี่1 2 3นี่ได้มา5คันนะครับ ก็ เอามาอัปเกรดได้ตัวนี้ เดี๋ยว นะครับอัปเกรด ซึ่งเราทำอะไรดีวะ นะระบบก็เปลี่ยนจากแต่ก่อนนะครับซึ่ง จะมีเราให้ซื้อแต่จะเปลี่ยนเป็นพวกอย่างเนี้ยเป็นอะไรวะ อันนี้เท่าอันนี้1เดือน 1เดือนหรือ1ปีวะ แล้วก็ ก็เป็นพวกออติมัสอะไรอย่างเนี้ย นะครับก็1 2 3 4โอเค1 2 3 4นะว่าเราก็จะได้อะไรเปล่า เอเค ได้คันที่หาวอนยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยฮะ เดี๋ยววะ โอ้ย นะครับแล้วก็ จะมีอันนี้คืออันนี้25วันนะฮะ55อะไรอย่างนี้ฮะ แล้วก็พวกนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ แต่เมื่อกี้ เราก็มาบวกรถโชว์กันดีกว่า อัปเกรดรถนะครับ ซึ่ง จะใช้คันนี้อัปเกรดนะ ใช้คันไหนดีวะ UFO แล้วกันแม่งไม่เฟี้ยวเลย ไอ้อย่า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  ดาบอาห้อยอาห้อย นะครับก็บวกแตกนะครับ เดี๋ยว มาบ้านเราก็จะได้เทมสุ่มมา1อันนะครับ เปิด ไป ได้รถ30วัน นะครับ ก็ ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับ บาย